เราแทบจะไม่เชื่อเลยใช่ไหมคะ ว่าคนที่เรียนจบสูงๆมีหน้าที่การงานที่ดี แท้ที่จริงแล้วเขาคือคนโง่ มีคนหลากหลายประเภทในทุกสังคม ซึ่งบางคนเข้าข่ายที่ไม่มีใครอยากคบด้วยถ้าไม่จำเป็น และบ่อยครั้งที่พวกเขาก็ไม่รู้ว่านิสัยส่วนตัวทำให้คนรอบข้างต้องเบื่อหน่าย เอือมระอา รังเกียจ ในจำนวนนี้มีคนจำพวกหนึ่งที่ถูกเรียกว่าเป็นคนโง่ที่ชอบอวดฉลาด ซึ่งจากผลการศึกษาพบว่าคนโง่มักจะมีนิสัยที่แตกต่างจากคนฉลาดอยู่ 5 ประการด้วยกัน 1. คนโง่จะชอบโยนความผิดของตัวเองให้คนอื่น คนโง่จะไม่ชอบยอมรับความผิดของตัวเอง จะโยนความผิดของตัวเองให้กับคนอื่น คนโง่จะไม่ชอบรับผิดในสิ่งที่ตัวเองทำ ซึ่งผลการศึกษาด้านประสาทวิทยา โดยเจสัน เอส โมเซอร์ จากมหาวิทยาลัยมิชิแกนได้พบว่า สมองของคนฉลาดจะมีปฏิกิริยาที่แตกต่างออกไป เมื่อมีความผิดพลาดเกิดขึ้น เพราะพวกเขารู้ว่าความผิดพลาดทุกอย่างจะเป็นบทเรียนให้ได้เรียนรู้เพื่อจะได้ไม่ต้องทำผิดพลาดซ้ำสอง 2. คนโง่มักจะคิดว่าตัวเองถูกเสมอ ในสถานการณ์ที่มีความขัดแย้ง คนโง่จะเถียงเอาเป็นเอาตายให้ตัวเองชนะแทบจะไม่สนใจเลยว่าในที่นี้หรือในวงสนทนานั้น จะมีคนที่ฉลาดกว่าตัวเองอยู่หรือไม่ ขณะที่คนฉลาดจะเข้าใจและพร้อมที่จะยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากตัวเอง ซึ่งนักจิตวิทยาชื่อดังที่มีชื่อว่าเดวิด ดันนิงได้เผยว่าคนฉลาดจะตั้งใจฟังและพิจารณาเรื่องทั้งหมดก่อนที่จะตัดสินใจพูดอะไรออกไป 3. คนโง่จะแสดงอาการโมโหและก้าวร้าวเกรี้ยวกราดเพื่อกลบเกลื่อนเวลาที่คนโง่คิดว่ามีอะไรไม่เป็นไปอย่างที่คิดหรือเริ่มที่จะควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ พวกเขาจะแสดงอาการ ซึ่งจากการศึกษาพฤติกรรมความก้าวร้าวกับระดับ IQ โดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนที่ใช้เวลานานถึง 22 ปีว่าความสัมพันธ์ โดยคนที่มีระดับความฉลาดน้อยจะมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวมากกว่านั่นเอง 4. คนโง่จะไม่สนใจความต้องการและความรู้สึกของคนอื่น จะไม่สนความต้องการของผู้อื่นเลย จากผลการศึกษาของคนอเมริกันในหลายพันคน โดย รัสเซล เจมส์ พบว่าคนที่มี IQ สูง มีแนวโน้มที่จะเข้าอกเข้าใจคนอื่นต่างกับคนโง่ที่แทบจะจินตนาการไม่ออก
ซ้ำยังบอกได้ว่าการกระทำอะไรให้คนอื่นโดยไม่ได้อะไรกลับมา ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมาก
5. คนโง่จะคิดว่าตัวเองมีดีกว่าคนอื่น คนโง่มีแนวโน้มที่จะชอบวิจารณ์คนอื่น หรือว่าติคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดีกว่า เพราะพวกเขาเชื่อว่าตัวเองเหนือกว่า
คนโง่จะตัดสินคนอื่นไปก่อนโดยมีความลำเอียง และก็จะเหยียดหยามเชื้อชาติมาก จะมีความรู้สึกเกลียดคนที่รัก เกลียดคนที่ชอบพวกประเภทเดียวกัน คนเหล่านี้หากมีในชีวิตของเรา ต้องเจอคนพวกนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ ให้คิดเสียว่าเป็นนิสัยของคนโง่ที่คนฉลาดเขาไม่ทำกัน เพื่อจะได้ทำให้เข้าใจและเห็นใจพวกเขามากขึ้น
เป็นยังไงบ้างคะ 5 นิสัยของคนโง่ที่คนฉลาดเขาไม่ทำกัน มาสรุปกันนะคะ 1. คนโง่ชอบโยนความผิดของตัวเองให้คนอื่น คนโง่ไม่ชอบรับผิดในสิ่งที่ตัวเองก่อขึ้นมา 2. คนโง่มักจะคิดว่าตัวเองถูกเสมอในทุกสถานการณ์ที่มีความขัดแย้ง คนโง่จะเถียงเพื่อให้ตัวเองชนะ 3. คนโง่จะแสดงอาการโมโหและเกรี้ยวกราดเพื่อกลบเกลื่อนเวลาที่ตัวเองรู้สึกว่าบางอย่างไม่เป็นไปตามที่คิด หรือเริ่มที่จะควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ 4. คนโง่จะไม่สนใจความต้องการและความรู้สึกของผู้อื่นเลยแม้แต่นิดเดียว 5. คนโง่จะคิดว่าตัวเองมีดีกว่าคนอื่น คนโง่จะมีแนวโน้มที่ชอบวิจารณ์และตัดสินคนอื่นไปก่อนโดยลำเอียง หรือว่าคิดว่าคนอื่นดูไม่ดี นี่คือนิสัยของคนโง่ทั้ง 5 ประเภท